เชื้อฝีดาษลิงตัวใหม่ CladeI พบผู้ต้องสงสัยเดินทางเข้าประเทศไทยแล้ว 1 ราย ติดเชื้อได้ง่ายขึ้น อาการรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะในเด็ก แค่นั่งคุยกันเนี่ยก็ติดได้แล้วนะ แต่ในไทยมีวัคซีน เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ มีการยกระดับการเตือนภัยที่รุนแรงมากขึ้นนะคะ หลังเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา องค์การอนามัยโลกนะคะ ได้จัดให้เชื้อฝีดาษลิง เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ หลังพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่ก็คือฝีดาษลิง CladeI นอกทวีปแอฟริกาเป็นครั้งแรกในเดือนสิงหาคมค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าผู้ต้องสงสัยเดินทางเข้าประเทศไทยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะถือว่าเป็นการยกระดับการเตือนภัยครั้งที่ 2 รอบที่ 2 ในรอบ 2 ปี หลังพบการระบาดใหญ่จากสายพันธุ์เดิมไปเมื่อช่วงปี 65 ซึ่งโรคเชื้อฝีดาษลิงนะคะ มันเป็นโรคติดต่อจากไวรัสติดได้ระหว่างคนสู่คนและจากสัตว์สู่คน สัตว์เนี่ยคือเขาว่าเริ่มต้นมาจากลิงนะคะ ในห้องทดลองเนาะ ต่อมาเนี่ยลิงเนี่ยสัตว์ก็เอาไประบาดให้กับคนเริ่มต้นที่ทวีปแอฟริกาค่ะ ก่อนที่ต่อมาเนี่ยจะค่อยๆแพร่ระบาดกระจายไปในหลายทวีปทั่วโลก ซึ่งเชื้อสายพันธุ์ดั้งเดิมนะคะ มันคือเชื้อฝีดาษลิงสายพันธุ์ CladeII สายพันธุ์นี้เนี่ยอาการไม่รุนแรง ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยจะหายเอง 99.99% ค่ะ ในไทยเองก็เคยพบนะ เชื้อสายพันธุ์เดิมเนี่ยเมื่อปี 65 ใช่ไหมประมาณ 800 กว่าคน แต่สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะคะ Clade 1B ตัวนี้เนี่ยติดเชื้อได้ง่ายกว่าเดิม แล้วก็อาการรุนแรงขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ อัตราการเสียชีวิตนะคะ 10% คือติดเชื้อ100 คนเนี่ยเสียชีวิตสูงถึง 10 คนเลยทีเดียว อาการมักจะรุนแรงในเด็ก ระยะฟักตัวอยู่ที่ประมาณ 7-14 วัน อาการในเริ่มต้นเนี่ยคล้ายๆกับไข้หวัดทั่วไปเลยก็คือปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ แต่ที่แตกต่างคือจะมีผื่นแดงขึ้นตามตัว มีตุ่มหนองขึ้นที่ผิวหนังด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอาการต้องสงสัยละ ส่วนใหญ่กลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มที่ต้องพบปะพูดคุยกับชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยว รวมไปถึงกลุ่ม Sex worker ค่ะ การติดต่อเนี่ยง่ายมากๆ ง่ายขนาดไหน แค่นั่งพูดคุยกันก็สามารถติดได้แล้วผ่านน้ำลายหรือว่าละอองฝอยนะคะที่ปะปนลอยอยู่ในอากาศติดต่อผ่านสารคัดหลั่ง เพราะฉะนั้นหากมีเพศสัมพันธ์แล้วไม่ป้องกันก็มีโอกาสติดเชื้อได้ รวมไปถึงการสัมผัสผิวหนังเสื้อผ้าของใช้ของผู้ที่ติดเชื้อ และคุณรับเอาสารคัดหลั่งเลือดหรือว่าหนองของเขาไป และรับเข้าสู่ร่างกายก็มีโอกาสจะติดเชื้อได้ อย่างที่บอกมันติดง่ายขึ้น ปัจจุบันยังไม่มีการรักษานะคะ เพราะว่ามันติดเชื้อจากไวรัสรักษาตามอาการเท่านั้น แต่มันก็มีวัคซีนที่ใช้ป้องกันได้ ในไทยเนี่ยก็มีนะคะ ไปขอรับได้ที่สถานเสาวภา สภากาชาดไทยตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้ ยกเว้นวันอาทิตย์นะคะ แต่นอกจากวัคซีนค่ะจริงๆข้อมูลเนี้ยเอามาบอกให้รู้เอาไว้ แต่ไม่จำเป็นต้องตระหนกตกใจนะคะ มีวิธีการป้องกันค่ะ ถ้าพูดคุยนะคะกับคนแปลกหน้าหรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเราก็แค่สวมหน้ากากอนามัยนะคะ รวมไปถึงอย่าลืมสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อต้องมีเพศสัมพันธ์ ก็เป็นส่วนหนึ่งละกันที่อาจจะช่วยให้เราเนี่ยห่างไกลจากโรคฝีดาษลิงได้ค่ะ ถ้าคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์โอฝากหน่อยละกันนะคะ กดไลค์และฝากแชร์ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณด้วยนะคะ